คนจีนเขารับไหว้ตั้งแต่ศีรษะเขาถึงยืนอย่าไปตำหนิเขานะ อย่าไปตีตำหนิเขาอาตมาก็คนจีนนะเพราะเป็นดองก็เอาหมวย เขาต้องกราบตั้งศีรษะลงมาเลย ถูกต้องของเขา จึงเรียกว่ากราบก้าวท่ายืนกราบแบบจีนแล้วสุดท้ายเขาจะแบมือกราบ อย่าไปทำเขานะ เดี๋ยวไปทำเขามาเอ๊ะ อยู่ที่บ้านดีๆกลับจากวัดสุวรรณไม่ไหวอย่างนี้เว้ย อ๋อกลับจากวัดสุวรรณไม่ไหวผิดไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวสามีบอกเอ๊ะอะไรวะเนี่ยตั้งแต่ไปวัดอัมพวันคุณแม่วันนี้ไปทำซะเสียหมดเลยเหรอให้เขาไหว้อย่างเกการ หรือผอ.ว่ายังไง ไม่ได้ไปเพลจริงๆเขาอย่าไปล้อเขาไม่ได้เนี่ยเขาแบมือก็แสดงว่าครั้งสุดท้าย เขาจะได้รับพรมาไว้ในจิตใจของเขา เขาว่าอย่างนี้